แฟรนไชส์ OfficeMate Plus มีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ก็คือครบง่ายเร็ว
มีการการันตีกำไร 100,000 บาทต่อเดือนทำไมถึงกล้าการันตีครับ
เรามั่นใจในระบบแฟรนไชส์ของเราที่เราเซตขึ้นมา เราก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะฝึกอบรมเจ้าของกิจการได้เข้าใจในเรื่องของวิธีการทำธุรกิจ
ครับ
ว่าจะเติบโตธุรกิจนี้ไปกับเรายังไง
ในปัจจุบันนะครับเชื่อว่าหลายๆ คนอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากจะต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้มีความมั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และธุรกิจอะไรล่ะฮะที่จะทำให้เรามีความมั่นคงลงทุนง่าย และก็คืนทุนไวนะครับ และที่สำคัญเลยต้องสามารถต่อยอดจากธุรกิจเดิมได้ และก็ฐานลูกค้าเดิมได้ด้วยครับ และตอนนี้ต้องบอกนะครับว่ามีหนึ่งธุรกิจที่กำลังมาแรงนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าธุรกิจนี้สามารถที่จะสร้างกำไรได้หลักแสนบาทต่อเดือน จะเป็นธุรกิจอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้โยจะพาไปเจาะลึกกันครับ และนี่แหละ OfficeMate Plus นะครับเป็นแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้ออุปกรณ์สำนักงานเพื่อธุรกิจที่มาพร้อมกับโมเดลการขายเชิงรุกแบบ Disruptive B2B Omnichannel Franchise Model หนึ่งเดียวในไทยที่มีการพลิกโฉมแฟรนไชส์ร้านค้าปลีกฉีกทุกกรอบการขายแบบไร้ขีดจำกัด ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณตุ้ยนะครับซึ่งเป็นผู้บริหาร OfficeMate Plus นะครับต้องสอบถามคุณตุ้ยก่อนเลย ผมว่าทุกคนเนี่ยคุ้นตาคุ้นชินเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ OfficeMate เดิมนะที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้านะฮะทีนี้พอมาเป็น OfficeMate Plus นะที่มาเป็นยังไงและมีความแตกต่างจาก OfficeMate เดิมยังไงบ้างครับ
ธุรกิจ OfficeMate เริ่มต้นจากการขายเครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงาน
ครับ
แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ 26 ปีแล้ว จากอุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยเราก็มาต่อยอดด้วย category ใหม่เพิ่มเติมเข้ามายกตัวอย่างเช่นพวกอุปกรณ์
ครับ
IT เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์สำหรับธุรกิจบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ธนาคาร โรงพยาบาล ปัจจุบันนี้เรามีสินค้ากว่า 60,000 รายการสำหรับธุรกิจของ OfficeMate Plus ก็คือเป็นแฟรนไชส์ในรูปแบบที่เราเอาบริการต่างๆ เหมือนกับธุรกิจของ OfficeMate เลยไม่ว่าจะเป็นรายการสินค้าต่างๆนะคะ
อ๋อ ครับ
ราคาโปรโมชั่นนะคะ ในรูปแบบของแฟรนไชส์ OfficeMate Plus ก็สามารถขายสินค้าทั้ง 60,000 รายการได้เหมือนกับ
ครับ
OfficeMate เลยแต่ว่าเราเอาประสบการณ์ความรู้โน้ตฮาวที่เรามีเอามาปรับเป็นรูปแบบที่สามารถที่ทำให้แฟรนไชส์สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย
อืม
โดยใช้เวลาไม่นานแค่ 3 เดือนก็สามารถเริ่มต้นได้แล้วค่ะ
ครับ OfficeMate Plus มีความแตกต่างจากแฟรนไชส์รายอื่นยังไงฮะ
จากที่เราศึกษามานะคะเราก็พบว่าไม่ค่อยมีแฟรนไชส์ในรูปแบบของ B2B ส่วนใหญ่ก็จะเป็น B2C การที่เราเติบโตมากับลูกค้าที่เป็นลูกค้าองค์กร ลูกค้าภาคธุรกิจ มันเป็นในรูปแบบของ B2B ที่ชัดเจนมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยแฟรนไชส์เราก็เลยมีความแตกต่าง
แฟรนไชส์ OfficeMate Plus มีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
เรามีความโดดเด่นอยู่ 3 อย่างที่ทำให้เราแตกต่างก็คือครบง่ายเร็ว ครบก็หมายถึงว่าสินค้าที่ OfficeMate มีให้ 60,000 กว่ารายการ ไม่ว่าเราจะเปิดร้านเล็กร้านใหญ่ ก็สามารถที่จะขายสินค้าได้ครบถ้วนที่
อืม
OfficeMate มีที่คลังสินค้าหรือในร้านได้ทุกๆ
ครับ อืม
item ทุกๆ category ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะสต็อกของหรือเปล่านะคะก็ไม่ต้องสต็อกสามารถจะเริ่มธุรกิจได้เลย
อืม ครับ อา
ตอบได้ทุกโจทย์ของลูกค้าในพื้นที่นั้นๆ แล้วรายการสินค้าเนี่ยก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เข้ากับสถานการณ์เช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาร้านแฟรนไชส์ซีเราขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันโควิดค่อนข้างดี
ครับ
เพราะว่าเรามีสินค้าเข้าไปนำเสนอ
อืมๆ
แบบที่ไม่จำกัดเลย ส่วนง่ายด้วยรูปแบบช่องทางการขายที่เราพัฒนาขึ้นมาให้แบบ Omni Channel ร้านค้าแฟรนไชส์สามารถขายสินค้าได้ทั้งที่ลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้าน ลูกค้าที่ให้เราไปหา แล้วก็สามารถที่จะไปเสนอสินค้าได้ที่ออฟฟิศของเขา ล่าสุดเนี่ย social commerce มาแรง ลูกค้าชอบสั่งสินค้าผ่านทาง Facebook หรือแม้กระทั่ง
อืม
Line นะคะทุกสาขาเราก็จะมีให้บริการตรงนี้ด้วย
ครับ
หลังจากที่ขายเสร็จแล้ว ก็ยังมีบริการของ OfficeMate ที่ไป Delivery ส่งสินค้าให้ทั่วประเทศโดยที่ท่านไม่ต้องทำเองเลยอันที่
อืม ครับ
3 ก็คือเร็ว จากประสบการณ์ 26 ปีของ Office Mate เราถือว่า
อืม
solution นี้เป็นทางลัดให้กับแฟรนไชส์ซีได้สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจกับเราได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม คนที่จะเข้ามาลงทุน OfficeMate Plus เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไง
ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะมาร่วมลงทุนกับเราได้ ขอเพียงแต่ว่าเรามีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความสนใจเรื่องของการทำธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์แบบ
อืม
B2B
อืม
ก็สามารถมาร่วมลงทุนกับเราได้ค่ะ
อืมทีนี้รูปแบบการลงทุนมีกี่รูปแบบฮะ
ในรูปแบบการลงทุนมีรูปแบบเดียวก็คือมาลงทุนเปิดร้านแฟรนไชส์กับเรา
อืม
โดยที่เงินลงทุนตั้งต้นก็คือประมาณ 2.9 ล้านบาท ขนาดร้านประมาณ 50-100 ตารางเมตร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีทีมงานที่เข้าไปดูไปสำรวจ
ครับ
แล้วก็สามารถที่ customize ให้ได้
อืมระยะเวลาการคืนทุนสักเท่าไหร่ฮะ
เราคำนวณไว้คืนทุนประมาณ 3-4 ปี แต่ถ้าว่าผู้ลงทุนเนี่ยไฟแรงเรียนรู้ได้เร็ว มีความมุ่งมั่นทุ่มเท ก็สามารถคืนทุนได้เร็วกว่านั้น
ครับเห็นว่าทาง OfficeMate Plus มีการการันตีกำไร 100,000 บาทต่อเดือนทำไมถึงกล้าการันตีครับ
เรามั่นใจในระบบแฟรนไชส์ของเราที่เราเซตขึ้นมามีอยู่ 2 ประการนะคะอันแรกเลยก็คือว่าเรามั่นใจในแฟรนไชส์ซีหากมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะดำเนินธุรกิจที่เป็นในรูปแบบของเราในพื้นที่ของท่านมีความใส่ใจแล้วก็สนใจที่จะมาเรียนรู้แล้วก็มาเติบโตไปกับเรา
ครับ
ท่านจะสามารถที่จะได้รายได้ที่มั่นคงเราก็เลยสามารถที่จะการันตีได้ ส่วนข้อที่2เนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของระบบ Infrastructure ทั้งหมดที่ OfficeMate สร้างมาแล้วก็นำมาส่งมอบให้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการจัดการโลจิสติกทั้งคลังสินค้าที่เรามีสินค้าไว้ให้ ระบบการจัดส่ง ซึ่งเมื่อไหร่ที่ลูกค้าของท่านสั่งสินค้า เราก็เอาไปบริการให้ถึงพื้นที่เลยทั่วประเทศ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นระบบ CRM ที่เราจัดเก็บฐานข้อมูลลูกค้าต่างๆสามารถที่จะทำให้ท่านเข้าใจในความต้องการของลูกค้าได้ตลอดเวลา
ครับ อืม
เราก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะฝึกอบรมให้กับทั้ง staff ของทางแฟรนไชส์ซีเอง รวมถึงผู้ที่ลงทุน เจ้าของกิจการได้เข้าใจในเรื่องของวิธีการทำธุรกิจ
ครับ อืม
เรายังมี buddy มีโค้ชที่คอยเข้าไปดูแลตลอดเวลาด้วยนะคะว่าจะเติบโตธุรกิจนี้ไปกับเรายังไง
อืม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  อืม
สองข้อนี้เป็น2ข้อที่ทำให้เรามั่นใจนะคะว่ายังไงเราสามารถที่การันตีได้แน่นอนนะคะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
อืมอืมอืม ต้องบอกเลยนะครับว่า OfficeMate Plus นั้นเป็นธุรกิจที่น่าลงทุน เพราะว่าเป็นแฟรนไชส์โมเดลแบบ B2B หนึ่งเดียวในไทย ด้วยประสบการณ์กว่า 26 ปีนะฮะมีการบริหารจัดการที่ดี และมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มาพร้อมกับระบบการขายแบบเชิงรุกแบบ Omnichannel นะครับที่ไม่ได้มีการพึ่งพาการขายจากหน้าร้านเพียงอย่างเดียว ถือว่าน่าลงทุนมากๆในยุคนี้ แล้วก็จะทำให้รายได้ของเรามั่นคงด้วย ไม่ว่าจะเจอกับวิกฤตอะไรก็ตามในอนาคต ที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่มาแรงมากๆนะครับได้รับรางวัลแฟรนไชส์ Shining Star Award 2020 ที่การันตีถึงคุณภาพ นอกจากคุณภาพแล้วยังกล้าการันตีกำไร 100,000 บาทต่อเดือนครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับ